การที่ผู้นำคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์สหรัฐ SEC สนับสนุนการยกเลิกการรายงานผลประกอบการรายไตรมาสกลายเป็นประเด็นที่สร้างความถกเถียงอย่างมาก ในวงการการเงินนักวิเคราะห์หลายฝ่ายต่างเตือนว่าการเปลี่ยนแปลงนี้อาจทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐขาดความโปร่งใสทำให้เกิดความผันผวนเพิ่มขึ้น และลดความน่าสนใจของหุ้นสำหรับนักลงทุน เมื่อวันที่ 29 กันยายน 2568 เวลา 12:10 น.สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าพอล แอตกิน ผู้นำ SEC ได้ระบุชัดเจนว่า จะดำเนินการกำกับดูแลอย่างมีประสิทธิภาพ แต่ไม่รบกวนการเติบโตของธุรกิจ โดยยืนยันว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ควรถูกขับเคลื่อนจากแรงกดดันทางการเมืองแอตกิน ได้เขียนบทความในหนังสือพิมพ์แนนเชียลไทม์แสดงความเห็นว่า รัฐบาลควรกำหนดมาตรการกำกับดูแลที่มีขนาดต่ำสุดเพื่อคุ้มครองนักลงทุนขณะเดียวกัน ก็เปิดโอกาสให้ธุรกิจสามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างเสรี ปัจจุบัน SEC กำหนดให้บริษัทจดทะเบียนต้องเปิดเผยงบการเงินทุก 90 วัน ซึ่งเป็นระบบเดิมที่เคยถูกเสนอโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ตั้งแต่ปี 2561 และล่าสุดเขาได้กลับมาสนับสนุนข้อเสนอเดิมอีกครั้งอย่างไรก็ตามแอตกิน ไม่ได้ระบุเวลาแน่นอนสำหรับการเปลี่ยนแปลงนี้ ซึ่งหากเกิดขึ้นจริงจะเป็นการเปลี่ยนแปลงใหญ่ที่กระทบต่อระบบการรายงานของบริษัท ในสหรัฐแม้ว่าบางนักลงทุนจะมองว่าการยกเลิกการรายงานรายไตรมาสจะช่วยลดภาระงานของบริษัทแต่หลายคนก็กลัวว่าจะส่งผลเสียต่อความน่าเชื่อถือของตลาด แต่ที่นี่คือสิ่งที่น่าสนใจที่สุด หากการเปลี่ยนแปลงนี้ผ่านไปนักลงทุนจะต้องปรับตัวใหม่ หรือไม่ คุณคิดว่าการรายงานผลประกอบการรายไตรมาสสำคัญต่อการตัดสินใจลงทุนหรือไม่ แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้เลย